สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านลาบรื่นร้านอาหารอีสานที่ฮิตที่สุดในอำเภอนางรองตอนนี้เลย
เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะ ที่นี่จะเป็นบรรยากาศสบายๆ มีโซนที่นั่งให้เลือกหลายโซนเลย
ไม่ว่าจะเป็น outdoor รับลมเย็นๆ หรือว่าจะนั่งในห้องแอร์
ช่วงคริสต์มาสปีใหม่แบบนี้เขาก็มีการตกแต่งที่เข้ากับบรรยากาศน่าเฉลิมฉลองมากๆเลย ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าเวทีกัน โซนด้านหน้าเวทีนะคะ ก็จะมีดนตรีสด มีโฟล์กซองให้ฟังกันทุกคืนเลย ปีใหม่นี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนก็มากินมาชิลที่ร้านราบรื่นได้เลยนะ
จะมานั่งชิลๆกับแฟนสองคน หรือมากับครอบครัวกับกลุ่มเพื่อนก็ได้เลย เรื่องของอาหารที่นี่ก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากเลย ในส่วนของเมนูแนะนำก็จะมีเสือคั่วเพี้ย เสือคั่วมะนาว ซอยจุ ลาบก้อยอาหารอีสาน ปากเป็ดตูดเป็ดทอด แหนมซี่โครง แหนมเอ็นไก่ และที่สำคัญก็คืออากาศหนาวๆแบบนี้ที่นี่มีแจ่วฮ้อนด้วยจ้า ในวันนี้นะคะ เราสั่งแจ่วฮ้อนมากินกับครอบครัวกันจ้า อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือเห็ดชุบแป้งทอดอันนี้เลย
กินอันนี้ให้หน่อย กินได้ไหมไม่ได้ อืมอร่อย ปลาอร่อย ปลาอร่อย กินไหม
มาต่อกันกับอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยค่ะ นั่นก็คือซอยจุนั่นเอง เขียงใหญ่ๆเนื้อสดๆตับสดๆแบบนี้ ราคาแค่สองใบแดงเท่านั้น เขาเอาน้ำจิ้มมาให้สองอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหรือว่าน้ำจิ้มขม เนื้อที่นี่เขาสดจริง ร้านลาบลื่นตั้งอยู่ตรงข้ามเคหะหนองรี ก่อนถึงหมู่บ้านทาดาแกรนจ้า เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนยาวๆไปเลย ใครที่กำลังมองหาสถานที่กินเลี้ยงปีใหม่ ชิลกับเพื่อน เดทกับแฟน ต้องที่นี่เลยค่ะ ร้านลาบลื่น